อ่ะนะครับ วันนี้ก็ยังมาอยู่โรงช่างกลึงเหล็กของ เฒ่าแก่คือเก่านะครับ ช่างอ๋อยเหมือนเดิมนะเบิ่งครับ งานเพิ่นที่บอก ไอ้เครื่องอบข้าวเนี่ยนะ อ่าที่โรงสีใหญ่ๆนะครับต่างจังหวัดเพิ่นสั่งเฮ็ดเนาะโอ้สลับซับซ้อนนะพี่น้อง ดูข้างในนะ เพิ่นนะ โอ้สแตนเลสหมดนะครับนี่ ดู ดูอีก โอ้เป็นโรงสีนะครับสแตนเลสนะครับนี่เบิ่ง ดูนะดูนะครับ เป็นร้านพี่น้องเป็นร้าน เครื่องกลึงก็เป็นร้าน เครื่องกลึงเครื่องพับ ดูดิ นี่ครับมันเก่าเนาะที่ว่าให้เบิ่งตรงนี้ อันนี้ตัวอบนะครับนี่ตัวอบ สลับซับซ้อนไหมพี่น้องว่าเอาพิจารณาเบิ่งครับ คุณเนาะ โอ้ หนักเติบเลยพี่น้อง มอเตอร์ไม่ใช่ร้อยแรงไปแล้วมั้งเลย นะครับไอ้เตาเตาอบเตาเผานะครับ ใช้แกบ จะเป็นแบบนี้เลยข้างใน จะอบแล้วก็จะเอาเข้าไป อันนี้ต้องทนความร้อนสูงนะครับ เครื่องลำเลียงอย่างสักอย่างนี้ ให้ดู ผมก็มาให้เพิ่น ไอ้พับลังแบตเตอรี่นะครับ หลายรุ่นเลย แต่คนติดตามเบิ่งอย่างหูเบิ่งนี่ครับกลึงนะ กลึง แล้วก็ตัดเหล็กด้วยเลเซอร์พร้อมพี่น้อง นะครับ อันนี้เครื่อง น่าจะเครื่องร่อนแล้วนี่มันโยกได้ มีเหล็กโยกครับร่อนร่อนเข่าเนาะร่อนแกบร่อนเตาอย่างเพิ่นน่ะ นี่ นะครับโอ้ใหญ่นะหนาหนักนะครับเบิ่งเหล็ก โอ้ เหล็กอยู่ประมาณจะสี่มิลไปแล้วบ่นี่พี่น้องเอ้ย เหล็กจักมิลครับนี่ช่าง จักมิล
สองมิลครับตัวนั้น
สองมิลบ่ ขึ้นหนาหนาเลยหนาห้อยตัดห้อยเชื่อมบ่ สองมิลพี่น้องสองมิล นี่นะอันนี้อันนี้เครื่องร่อนนะครับ ร่อนเขา อืมเบิ่ง งานเป็นล้านพี่น้องสลับซับซ้อนพร้อมเบิ่งเครื่องร่อนตะแกรง อืม แล้วก็ตัวอย่างเพิ่นเครื่องอบมันมีตัวยงตัวอย่าง ทดลองทดสอบอบนี่นี่เฮ็ดเองนะครับนี่ นะครับ มอเตอร์ขนาดใหญ่ อบข้าวอบแป้งอบแกบยังเพิ่นน่ะ พี่น้องอู้หลายอย่างเลย นี่ โรงงานโรงสีใหญ่เลยนะครับ สั่ง สั่งทำนะ ใหญ่มากๆนี่จะเป็น ใบพัดมอเตอร์แล้วจะใส่ตรงนี้แหละผมว่านี่ตรงนี้เลย เป็นเหมือนหอยโข่งนะครับเป็นลมเป่าหรือเปล่านะ นี่แหละ เป็นหอยเป็นเหมือนเหมือนหอยโข่งเนาะ ถ้าจะเป็นใบพัดตรงนี้นะครับ บ่น่าจะเป็นดอกใบพัดนาบ่บ่น่าจะเป็นดอกเป็นใบพัดเลยแหละนี่เป็นลมเป่าเลยแหละตรงนี้ อันนี้ตัดเหล็กด้วยเลเซอร์นะครับนี่ ตัดเหล็กด้วยเลเซอร์นะครับ ลองดู นะครับ แค่พับลังแบตเตอรี่นะครับเอาเอาแบบใดก็ได้เบิ่งนี่งานเพิ่นยังต้องสลับซับซ้อนแต่ตัวนี้มันงานใหญ่นะ มันงานใหญ่มากเลยแหละ ไม่ต่ำกว่าสองล้านนะพี่น้องนะ งานนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเกลียวกลึงไส้เข้าไปแล้วหนึ่งนะครับตัวนี้มอเตอร์ อ่าฟันเฟืองลำเลียง ลำเลียงข้าวที่อบมาเนาะ อ่าอบมาแล้วก็จะมีตัวถังอะไรน่าจะ นี่น่าจะตั้งบนนี้แหละตัวนี้ นี่นะครับ เขาก็ลงนี่ก็ อบแล้วก็สีลำเลียงออก มีท่อลำเลียงออกตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ด้านหลังหรือเปล่านี่ นี่ เออ อ่ะเบิ่งกันพี่น้อง เดี๋ยวได้มีโอกาสก็มาอีกรอบเพราะเพิ่นเฮ็ดไอ้พับลังแบตเตอรี่เนาะ ลังแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับนี่ก็เป็น ลมเป่านี่ก็เป็นหอยโข่งนี่สัญลักษณ์หอยโข่งแบบนี้ก็คือเป็นแบบลมเป่านะครับ เป็นท่อเป่าลมหรือว่าท่อพ่นอากาศนี่แหละ ทุกอย่าง แต่เพิ่นก็ให้มาเพิ่นพับลังแบตเตอรี่ นี่อีก โอ้ สลับซับซ้อนซ่อนเงื่อน นี่เป็นท่ออากาศ ไม่ดู ช่องข้าวช่องแกบ นะครับ เนาะ แล้วก็ติดตามเดี๋ยวอันนี้จะไป ต่างจังหวัดนะครับต่างจังหวัด อันนี้กำลังลังแบต ที่ผมพับแล้วไม่ไม่ผ่านนะครับไม่ผ่านลังนี้ ไม่ผ่าน เอาจนดีเลยพี่น้อง ตอนนี้ช่างกำลังคำนวณนะแบตเตอรี่อยู่หันเนาะ อันนี้ลิเธียมฟอสเฟตนะครับตัวนี้สองร้อยยี่สิบแอมป์นะครับเป็นฟอสเฟต ผลมาพับลังตัวอย่างแล้วก็มีขั้วมีมีตรงมิเตอร์นะครับแล้วก็สาย บี เอ็ม เอส สาย balance ให้สร้างเพิ่น
เฮ็ดเอาตามแผ่นเนาะได้ยี่สิบสี่นี่ได้ปะ
ฮะได้ได้ได้เอาตาม
ยี่สิบสี่ได้
มันจะได้ไปเชื่อมหลาย
แผ่นเลย ใช่ใช่
แต่ฝั่งฝั่งนี้จะปิดเชื่อม
อืม
อ่านี่ครับสองร้อยยี่สิบแอมป์นะครับฟอสเฟตสองร้อยยี่
เพราะไม่งั้นจะได้เชื่อมหลายเฮ็ด
ระบบสิบสองแล้วแต่
เอาแบบนั้น
ท่านใดสั่งนะครับผม อ่าแล้วเพิ่นก็จะพับ อ่ะเดี๋ยวผมไป อธิบายก่อน อืมตามเพิ่นเฮ็ดนะครับ ให้เบิ่งนะครับ อันนี้ร่วมกันนี่สัมพันธ์กันเบิดนะครับ ตัวนี้แมนเบิดเลยตัวนี้นะครับ โรงสีต่างจังหวัดโรงสีขนาดใหญ่เลยเลยครับนี่อ่ะกดติดตามไว้พี่น้องเดี๋ยวอ่าวันนี้เดี๋ยวผมจะไปอ่าเขาเรียกว่าแจกลายแทงนะครับ แจกลายแทงว่าผู้ใดสิได้หยังนะเดี๋ยวผมจะไปซุ่มไว้น้ำป้ายน้ำหยังแหละน้ำต้นหมอกต้นไม้นะครับ อ่า เดี๋ยวกดติดตามว่าจะเป็นแบบไหนเนาะอ่ะขอบคุณครับผม